สอท.จับมืออย.ผลักดันประเทศไทยสู่ศูนย์กลางผลิตภัณฑ์สุขภาพ นวัตกรรมระดับภูมิภาค สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา จัดงานแถลงข่าว ดัชนีอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงาม โดยได้รับเกียรติจากนายโฆษิต สุวินิจจิต ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวเปิดงาน และนายนาคาทวิชาวัฒน์ประธานคลัสเตอร์อุตสาหกรรมสุขภาพและความงาม สอท.พร้อมนายแพทย์สุรโชค ต่างวิวัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาร่วมแถลง เพื่อชี้แจงดัชนีอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงาม รวมทั้งหารือถึงแนวทางความร่วมมือระหว่าง2หน่วยงาน ณ ห้องประชุมใหญ่อาคาร OSSC ชั้น 10 สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ
ท่านนะครับ งานในวันนี้ก็เป็นครั้งที่3นะครับที่เป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินในการให้เรายกระดับการขออนุมัติขออนุญาตอย.ให้ก้าวสู่ระดับสากลนะครับเป็นครั้งที่3แล้วนะครับที่เราร่วมกับภาคเอกชนทุกภาคส่วน ทั้งสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมผู้ประกอบการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเรื่องอาหารและก็เรื่องของ เครื่องสำอางนะครับเรื่องความงาม ในการยกระดับการขออนุมัติขออนุญาตทั้งเรื่องของการขึ้นทะเบียนอย.และก็เรื่องของการขออนุญาตเรื่องโฆษณาต่างๆก็ได้ทำมาเป็นครั้งที่3มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นตามลำดับนะครับเราก็เป็นการมารายงาน ผลหลังจากที่ประชุมไปทุกๆ3เดือนนะครับครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็นี่ครั้งที่3ก็ ถือว่าเป็นการเรียกว่าก้าวกระโดดแล้วกันนะครับเป็นที่พึงพอใจของ ทั้งภาคเอกชนและร่วมที่เราร่วมมือกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนโดยอย.เนี่ยนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายแล้วก็เป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพนะครับดังผลที่จะเห็นได้ว่าทางสภาอุตสาหกรรมนั้นก็ บอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นทะเบียนใหม่ๆได้ง่ายขึ้น รวมถึงเรื่องของการขออนุญาต โฆษณาต่างๆเนี่ยนะครับเราก็มาบรรลุกันถึงเรื่องแนวทางของการที่จะให้ self-regulate คือให้ทางภาคอุตสาหกรรมก็ดูแลกันเองแล้วก็ภาคของโฆษณาก็ช่วยดูแลตัวเองนะครับเหมือนเป็นหน่วยงานที่กลั่นกรองเพื่อให้งานมันเกิดความรวดเร็วเป็น fast track ขึ้นโดยยังคำนึงถึงสิ่งที่สำคัญก็คือเรียกว่าอำนวยความสะดวกในเชิงการประกอบการ บนความสำคัญคือความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักนะครับอันนี้ก็เป็นความสำเร็จมากก็ยังมีบางอย่างที่ครั้งนี้ก็ยังมีผู้เสนอแนะเพิ่มเติมในบางรายการเล็กน้อยซึ่งถือว่าน้อยมากแล้วนะครับเชื่อว่าครั้งหน้าคงจะไม่มีเรื่องจะคุยกันแล้วเพราะปัญหาเนี่ยเราได้ร่วมกันแก้หมดแล้วนะครับ นอกจากนั้นในวันนี้ที่เราได้คุยกันเรื่องรับฟังความคิดเห็นตามนโยบายของรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนั้นเนี่ยเราก็มีดำเนินการอีกเรื่องหนึ่งคือมีการแถลงกันความร่วมมือกันในการวิจัย นะครับวิจัยผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงามต่างๆร่วมกันระหว่างสภาอุตสาหกรรมกับอย.เรื่องที่3ก็เป็นไปตามที่สภาอุตสาหกรรมได้เคยมาร่วมประชุมกับ ผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขนำโดยท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้มีข้อตกลงกันว่าเราจะเริ่มกำหนดดัชนีอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพร่วมกันนะครับวันนี้ก็เป็นการครั้งที่1ในการมาแถลง ดัชนีอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับแล้วก็เชื่อว่าคงจะเป็นกลไกที่ช่วยให้ผู้ประกอบการได้มีเห็นแนวโน้มทิศทางในการพัฒนาร่วมกันครับ
อย่างที่ท่าน ที่ปรึกษาได้เรียนครับว่าเราก็มีการร่วมมือกับทางสภาอุตสาหกรรมในหลายภาคส่วนนะครับในเราสะท้อนจากการรับฟังความคิดเห็นก่อนหน้านี้มาขับเคลื่อนงานหลายอย่าง แล้วก็มานำเสนอในวันนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือเราทำความร่วมมือกันในการที่จะมีดัชนีอุตสาหกรรมโดยที่เอา ข้อมูลจากที่อย.มีอยู่นะครับ ไปทำให้เกิดดัชนีเพื่อจะเป็นการชี้นำว่าผล การที่ดำเนินการเนี่ยในแง่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เอาดัชนีได้ไปสู่การพัฒนาประเทศว่าควรจะมุ่งไปสู่ด้านไหนนะครับ อันนี้ก็จะเกิดประโยชน์ที่สำคัญคือเกิดความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนครับ
คือเนื่องจากดูจากตัวเลขดัชนีเนี่ยนะครับในการขึ้นทะเบียนเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมากแล้วก็มันก็ชี้เห็นว่าแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจสุขภาพเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกแล้วก็เติบโตสูงขึ้น แล้วก็ภายใต้นโยบายของรัฐบาลแล้วก็ท่านรัฐมนตรี สมศักดิ์เทพสุทินของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ชัดเจนว่ามีการขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจสุขภาพโดยเฉพาะการส่งเสริมเรื่องยาไทยสมุนไพรไทยขึ้นมาเสริมด้วยก็จะเห็นว่าก็จะมีการขึ้นทะเบียนที่เป็นสมุนไพรยาไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับรวมถึงการ ขึ้นทะเบียนของต่างชาติด้วยนะฮะที่เป็นยาของนำเข้าต่างๆเนี่ยนะครับนั้นแนวโน้มเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับก็สำหรับในส่วนของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้รับบริการนะครับเราก็ต้องบอกเรียนว่ามี ได้รับความสะดวกเนี่ยเยอะมากนะครับทั้งทางด้านของสินค้าและบริการเนี่ยรวดเร็วครับแล้วก็มีการอนุมัติพวกสารกลุ่มใหม่ๆให้ทัดเทียมกับต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าครบทั้งหมดเหมือนที่ท่านโฆสิตได้แจ้งไว้ครับว่าตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรขอเพิ่มละคือครบทั้งหมดแล้วก็ทางอย.ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็ยังคิดเผื่อเอาไว้ให้ทางพวกเราเหมือนกันว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับรวมไปถึงเป็นเรื่องของการแถลงดัชนีร่วมนี่แหละครับว่าเรามีการเติบโตอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ใน ส่วนสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นการอบรมนะครับสร้างอาชีพใหม่ๆให้กับผู้ขอขึ้นทะเบียนก็ตามทาง RA นะครับหรือว่าผู้บริการต่างๆคือตามไปอยู่หลายคณะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการนวดไทยก็คือการเอาพวกกลุ่มของสมุนไพรผลิตภัณฑ์ที่เป็นภูมิปัญญาของไทยเนี่ยกลับขึ้นมาสร้างให้เกิดเป็นมูลค่าที่เป็นอุตสาหกรรมมหาศาลตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่างไรก็ดีอุตสาหกรรมสุขภาพความงามเนี่ยน่าจะถือว่าเป็นหัวหอกหลักนะครับใน ผลิตภัณฑ์ของไทยครับ
เดี๋ยวผมเสริมนิดเดียว
เดี๋ยวขอนี้ครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าก็จะเป็นประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจของเราด้วย นั่นคือ เราก็คงทราบว่าการจัดงานแสดงนิทรรศการ งานสัมมนา งานแสดงสินค้าต่างๆเนี่ยหรือเรียกว่า MICE เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน เรียกว่าธุรกิจอุตสาหกรรมบริการที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้และเสริมเศรษฐกิจได้ ในการที่เรารับความเห็นมาเนี่ยนะครับครั้งที่3เนี่ยสรุปเราได้แก้ปัญหาของการจัดงานนิทรรศการงานแสดงสินค้าระดับชาตินานาชาติที่ทั่วโลกจะมาจัดงานที่ประเทศไทยในการนำตัวอย่างสินค้าเข้ามาโชว์งานแสดงนั้นการขออนุญาตของอย.จากเดิมที่อาจจะยังเป็นอุปสรรคหลังจากเราเข้าใจกันแล้วเนี่ยเราได้ปลดล็อกเหล่านี้หมดแล้วนะครับก็แสดงว่าท่านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการจัดการแสดงสินค้า นิทรรศการต่างๆเนี่ยนะครับที่จะให้ไทยเป็นศูนย์กลางของไม้สังด้านนี้นะครับณวันนี้ถ้าเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับอย.นั้นทางอย.ได้แก้ปลดล็อกให้สะดวกมากเต็มที่แล้วครับ
ครับก็ในส่วนของการความร่วมมือถึงจากครั้งนี้อย่างที่ท่านที่ปรึกษาได้นำเรียนครับว่าในข้อเสนอแนะเนี่ยอาจจะน้อยลงแล้วนะครับการความต้องการของผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะดูเหมือนน้อยลงแต่ผมเชื่อว่าพอเราทำงานร่วมไปก็สักพักหนึ่งเนี่ยการพัฒนาให้มันก้าวหน้าต่อไปไม่ว่าจะข้อจากทางผู้ประกอบการเองหรือผู้บริโภคเองเนี่ยยังจะมีต่อเนื่องนะครับทางอย.ก็จะร่วมมือกับทั้งภาคผู้ประกอบการและก็ผู้บริโภคในการที่จะขับเคลื่อนและพัฒนางานของอย.ไปอย่างต่อเนื่องครับ